ในตอนนี้มีชื่อว่าการรีทัชผิวด้วยคำสั่งอัตโนมัติคำว่าคำสั่งอัตโนมัตินั้นหรือว่า action นะครับในความหมายที่จะได้แปลนะครับในตอนนี้นะครับ มันเป็นคำสั่งที่ถูกกำหนดไว้โดยอัตโนมัติแล้วเป็นโบนัสไฟล์สำหรับคนที่ลงเรียนกับ DozzDIY ในหมวดดังกล่าวนี้ของหลักสูตร Photoshop ซี ซี for Pro Retoucher หมวดการรีทัชภาพถ่ายบุคคลนะครับ คุณก็จะได้ตัวโบนัสตัวนี้ไปฟรีนะครับ การใช้งานเนี่ยนะครับ เป็นสิ่งที่เราจะมาเจาะลึกกันในตอนนี้ ซึ่งอาจจะยาวสักหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเลยภาพถ่ายที่คุณนำเข้ามาในโปรแกรม Photoshop ซี ซี นั้นนะครับ ส่วนมากแล้วจะเป็นภาพขนาด สิบหก บิต ถ้าคุณนำไฟล์ภาพดิบที่แต่งภาพมา หรือโยนมาจากตัว Adobe Lightroom Classic หรือว่าคุณทำไฟล์ RAW ผ่านฟิลเตอร์ Adobe Camera Raw แล้วก็โยนมาเนี่ยนะครับ คุณก็ตรวจสอบจำนวนบิตของภาพคุณได้โดยไปที่ Image นะครับ จากนั้นเลือกโหมด และให้คุณดูว่าตอนนี้เครื่องหมายถูกนั้นอยู่ตรงกี่บิตนะครับ ส่วนมากก็จะเป็น สิบหก บิตนะครับ ถ้าเป็น แปด จะเป็น JPEG นะ <laughs> มันก็จะดึงเวลาที่เพิ่มความสว่างหรือเปิดเงาเนี่ยจะทำได้น้อยกว่าถ้าเป็น แปด บิต สิบหก จะได้เยอะ แต่ สามสิบสอง เนี่ยนะฮะ ส่วนใหญ่คิดว่าไม่ค่อยมีอ่ะ ถ้าคุณปรับเป็น สามสิบสอง บิต เครื่องมือหลายๆตัวใน Photoshop ที่ไม่สามารถทำงานได้ในจำนวนบิตสูงๆนั้น มันก็จะเป็นชื่อสีเทานะครับ อย่างตอนที่คุณจะใช้อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Filter Gallery ครับ ตอนเนี้ยมันไม่สามารถทำงานได้ เพราะว่ามันจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อภาพเป็น แปด บิตเท่านั้น ถ้าคุณลองเปลี่ยนตรงโหมดเป็น แปด บิตนะครับ Filter Gallery ก็จะทำงาน แต่ถ้าเป็น สิบหก บิต Filter Gallery ก็จะไม่ทำงาน เห็นไหมนะครับ ดังนั้นใช้ สิบหก บิตก็แล้วกันสำหรับวันนี้นะฮะ ทีนี้ถามว่าใน Action ตัว frequency separation นะครับ หรือ separate frequency เนาะ เวลาคุณที่ดับเบิลคลิกไฟล์โบนัสของเราไปแล้วนะครับ มันก็เป็นไฟล์สำหรับการ retouch ฟรีๆเลยนะฮะ ก็ให้มาเปิดที่ตัว Actions Panel ซึ่งถ้าในโปรแกรมคุณยังไม่ปรากฏส่วนของ Actions Panel หรือว่าแผงควบคุม Action เนี่ย คุณก็ไปที่ Windows จากนั้นเลือก Actions นะครับ หรือกด Option นะครับ เอฟ เก้า สำหรับ Windows หรือว่า เอ้ย Alternate เอฟ เก้า สำหรับ Windows หรือว่า Option เอฟ เก้า สำหรับ Mac นะครับ เขาก็จะปรากฏโฟลเดอร์ชื่อว่า Frequency Separation Bonus ขึ้นมา ทีนี้นะครับ จะ retouch ยังไง จะใช้ยังไง ก่อนหน้านี้เคยสอนวิธีการ retouch ไปแล้วนะครับ สองวิธีด้วยกัน ซึ่งเป็นวิธีขั้นสูงเลย แต่ว่าใช้เวลาไม่กี่นาที แต่อันนี้ก็จะสั้นกว่านั้นอีก คือมันเป็น เอ ไอ นะครับ เอ ไอ Auto Retouch นะครับ มี สาม วิธีด้วยกัน คือวิธีที่หนึ่งเนี่ยเลือก เอ ไอ Auto Retouch เลยก็ได้นะครับ มันก็เป็นการสั่งให้ Photoshop รุ่นใหม่ๆทำการ detect ส่วนของผิวโดยอัตโนมัตินะครับที่กำหนดไว้ หรือคุณจะใช้ frequency separation ในวิธีการที่ใหม่ หรือว่าใช้ traditional ก็ได้ เดี๋ยวผมจะลองใช้ตัว frequency separation auto detect bit depth แบบ สิบหก บิต เห็นไหมครับว่าภาพเราเป็น สิบหก บิต เราก็เลือกใช้ตรงนี้เป็น สิบหก บิต frequency separation นะครับ แค่นั้นเองไม่ได้ทำอะไรเลย แล้วก็กด play ครับ The command play is not currently available นะครับ ก็ไม่เป็นไรหรอกกดเล่นไปเถอะ จากนั้นคุณก็แค่รอนะครับ สุดท้ายก็จะบอกว่า paint over the skin to reveal the effect นะครับ หมายความว่าให้คุณเนี่ยใช้พู่กันนะครับ พู่กันสีขาวระบายไปยัง mask นะครับ ตรงคำว่า skin airbrushing นะครับ พู่กันสีขาวขอบฟุ้ง แล้วก็ค่อยๆระบายไป แค่นั้นนะจบแล้วครับ ดูนะฮะ ผมจะค่อยๆระบายไป เนี่ยครับ คุณดู before after นะครับ อันนี้คือ before นะครับ อันนี้คือ after เห็นไหม after ก็จะเนียน before ก็จะเป็นปกติ ทีนี้ถามว่ามีวิธีที่แม่นยำกว่านั้นไหม อันนี้คือผมระบายแบบหยาบๆให้ เดี๋ยวผมจะเทสีดำไปเพื่อย้อนไปยังตอนที่ไม่ได้ใช้เอฟเฟกต์อะไรนะครับ แต่กด action ไปแล้วนะ หลังจากกด action ไปแล้วเนี่ย ผมก็จะเซตเอาไว้ไม่ให้มันทำงานอะไร คุณต้องเอาพู่กันสีขาวมาระบายตรงมาสนะครับ แต่ถ้าเราอยากจะระบายมันแม่น Layer Skin Airbrushing ให้มาที่นี่ก่อนนะครับ ขอไปไปที่ Select จากนั้นเลือก Color Range นะครับ แล้วก็ตรง Select เนี่ยให้คุณเลือก Skin Tone เขาก็จะทำการระบุส่วนที่เป็นพื้นที่ผิวให้ ถ้าอยากให้มันละเอียดมากขึ้น คุณก็แค่ปรับค่า Fuzziness น้อยๆนะครับ พอคุณได้พื้นที่ตรงนี้แล้วคุณก็สลับไปเป็น Skin Airbrushing แล้วใช้พู่กันสีขาวนะครับ ระบายลงไป แค่นั้นแหละจบแล้ว คุณไม่ต้องรู้ด้วยซ้ำว่าภายใน action นั้นมันทำงานอย่างไรนะครับ ง่ายไหม ไม่ต้องรู้อะไรเลยนะครับ แค่ดาวน์โหลด action นี้ไปใช้ แล้วก็ใช้พู่กันสีขาวในการระบาย คุณก็จะเห็น before after ของภาพนี้แล้วนะครับ ง่ายมากประหยัดเวลาไม่ต้องมาทำซ้ำเหมาะกับคนที่ทำงานอาชีพนี้ด้วย ลงเรียนหลักสูตรนี้นะครับ ราคาพิเศษจะอยู่จนกระทั่งบันทึกจบครบ สี่สิบ ตอนก็จะเป็นราคาปกติแหละ จะไม่มีการลดลงมา หนึ่งพัน บาทแบบนี้อีกแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ